สวัสดีครับ พบกันนะครับ scd autoseats นะครับ และผม Big scd นะครับ และในวันนี้สิ่งที่ผมจะมารีวิวก็คือ Kia Carnival นั่นเองครับ กับการตกแต่งจะมีอะไรเราไปดูกันพร้อมๆกันครับ มาครับ ผมขอเริ่มต้นจากเบาะ VIP สำหรับแถว สอง ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็รับหน้าที่โดยเบาะ VIP Series สาม จากของเราครับ scd autoseats และนี่ก็คือรูปทรงของเขานะครับ Series สาม จาก scd autoseats แต่สิ่งสำคัญนะครับสำหรับ Kia Carnival นั่นก็คือซุ้มล้อนั่นเองจะทำยังไงให้เบาะใช้งานได้มีประสิทธิภาพโดยที่ไม่ติดซุ้มล้อแบบนี้ เราก็เลยดีไซน์ไว้นะครับในเรื่องของหลบซุ้มล้อนั่นเองครับ นี่สังเกตไหมครับ เบาะจะสามารถเดินซ้ายออกมาเนี่ยขยายทางเดินได้ด้วยนะครับ ทั้งซ้ายและขวาก็จะเกิดทางเดินแบบนี้เข้าไปสู่ของเอ่อภายในแถวที่สามนั่นเองครับ และที่สำคัญนะครับ ฟังก์ชันสำหรับเบาะซีรีส์สามตัวนี้ก็จะปรับไฟฟ้าทั้งตัวนะครับ ตัวนี้เอนนอนนะครับ เลื่อนหน้าหลังพร้อมกับระบบยกรองน่องนะครับ ตรงนี้แบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับเลื่อนสไลด์ซุ้มล้อนั่นเองครับ แบบนี้นั่นเอง เพราะว่าเรากดเข้าไปแล้วปั๊บ ตอนนี้ผมก็สามารถที่จะปรับเอนนอนได้แล้วครับ นี่เดี๋ยวให้กล้องแพนมานะครับ ภาพก็จะหลบซุ้มล้อตรงนี้ เห็นไหมครับ การใช้งานเนี่ยก็จะง่ายดายแล้วก็จะนอนค่อนข้างได้ลึก แล้วก็ไม่ติดซุ้มล้อแบบนี้ด้วย โอเค เห็นไหมครับและนี่ก็คือความสบายของเบาะ VIP Series สาม นั่นเองครับ แต่ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูไฮไลท์จากด้านหลังของ Kia Carnival กันอีก ในโซนของท้ายรถนะครับ พลาดไม่ได้นั่นก็คือการต่อรางให้กับตัวถังนั่นเองครับ นี่ครับ แบบนี้ นี่เลื่อนขึ้นหน้าเหมือนเดิม และเบาะแถวสี่ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมครับ และนี่ก็คือตัวดึงเบาะของเขา ไม่ต้องโชว์นะครับ ก็สามารถที่จะขึ้นมานั่งได้เหมือนเดิม แต่สิ่งสำคัญนะครับ สิ่งที่เราจะได้ และลูกค้าต้องการก็คือ legroom นะครับสำหรับในการนั่งของแถวสามนั่นเอง พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญมาก โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนการตกแต่งชิ้นสุดท้ายสำหรับคันนี้กัน นี่เลยครับ ถ้าเราสังเกตดีๆ ไฟท้ายก็จะขึ้นเป็นเส้นกลางเต็มรูปแบบแบบนี้ และนี่ก็คือเวอร์ชั่นของไฟตัว Sport Version นะครับ ตัว เจ็ด ที่นั่งนั่นเอง เราก็ได้นำมาติดตั้งให้กับลูกค้าแบบนี้เป็นตัวอย่าง และที่สำคัญครับ ความพิเศษของเขาด้านข้างจะเป็นเม็ดทับทิมแบบนี้มา จากโรงงานนะครับ สวยงาม แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดสัญญาณไฟให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นการแสดงสัญญาณไฟนะครับสำหรับเม็ดทับทิมอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวของสัญญาณไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับทำงานสัมพันธ์กัน บนและล่างแบบนี้นั่นเองครับ และนี่ครับก็คือการตกแต่ง Kia Carnival นะครับในแบบฉบับเริ่มต้นเปลี่ยนเบาะ VIP ต่อรางแล้วก็ไฟท้ายนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผู้ที่ใช้เกียร์อยู่นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับติดต่อกันเข้ามาครับ เอส ซี ดี จัดให้ครับสวัสดีครับ